ทุกคนชอบโชว์เมื่อกี้ไหมครับ ชอบตรงไหนบ้างครับ ชอบทุกตรงเลยเหรอครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้โชว์เลย
ไม่ได้โชว์เหรอ ไอ้เหี้ย ดี
ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์เลย
ครับผม
ครับ เอ้า
ครับผม
นี่ มีคนอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ้ยอยากจะถามแฟนๆจำได้ไหมครับว่าเพลงนี้ มาเป็น EP ที่เท่าไหร่ครับผม EP ที่เท่าไหร่นะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เพลง เฮ้ย
โอ้ เก่งจัง
EP 3ตอนที่เท่าไหร่ครับซีนไหน ซีนไหน
เขาบอกซีนร้องไห้
ซีนร้องไห้
เตร้องไห้ทุกซีน
ไม่รู้สิ อิน อิน
อ๋อ
อินอินอิน
ขอโทษได้ปะล่ะ โอ้โห
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ EP 3ตอนท้ายไหนลองถามแม่ๆก่อนจำได้ไหม เกิดอะไรขึ้นครับ ร้องไห้ที่ห้องน้ำใครแกล้งอ่ะ พี่ทัพ โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้
เดี๋ยว เดี๋ยวงงเว้ยงง
ไม่มันเป็นซีนที่ทัฟ้าเขาเดินเข้ามาขอโทษอินในห้องน้ำ จากซีนเก้าอี้นี่แหละใช่ จำได้ไหมเนี่ยเราจำได้ไหมเนี่ย
ไม่คือ จำได้หมดแหละ
เออ
จำได้หมดเลย
เออ
แต่ประเด็นคือ ฟ้ามันแกล้งตอนไหนวะ
หยอกเล่นหยอกเล่น คืออยากจะถ่ายอยากจะเล่าถึงเบื้องหลังของซีนนี้คือเอาจริงๆเป็น4คิวแรกที่เราถ่ายซีนนี้ด้วยนี่เลยแล้วก็มีภาพเบื้องหลังเอาไม่ใช่ภาพเบื้องหลังภาพจริงนี่แหละครับ คืออยากจะบอกว่าเป็นซีนที่ยากมากๆเพราะตอนแรกผมอ่านบทอะคือเราเองก็ คือตัวละครมันพาไปสุดมากๆจนเราเองอ่ะต้องขอความคิดเห็นจากผู้กำกับจากพี่จ๋าเองจากหลายๆคนเพราะว่าเราเองอ่ะไม่รู้ว่าตัวละครมันจะสามารถไปได้ถึงขนาดไหน จนพี่ๆเขาก็ไกด์มาจนเรารู้สึกว่าอ๋อเรารู้แล้วว่า ตัวละครน่าจะรู้สึก เลเวลมันประมาณไหนเราก็เลยเล่นออกมา ใช่ครับผม ก็เป็นอีกซีนที่ เอาจริงๆก็รู้สึก สะใจเหมือนกันครับเพราะว่าพาตัวละครไปสุดสุดเหมือนกันครับผม ครับผมจริงๆได้กำลังใจจากแม่ๆตอนถ่ายนี่แหละครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนเลยครับทาง GMMTV ทาง พี่จ๋าด้วยนะครับแล้วก็มีพี่ชายอยู่ข้างกายครับผม ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มี partner ที่ดีก็ผมก็ไม่สามารถเล่นออกมาได้ขนาดนี้ เฮ้ย รับไปหน่อยรับไปหน่อย รับไปหน่อย
ไม่เราเล่นด้วยกันทุกซีนนั่นแหละครับ
ครับผม
ครับผมใครก็ดีไปด้วยกันครับครับผมดีก็ดีไปด้วยกันครับ แต่ว่าเราจะไม่แย่ไปด้วยกันครับ
ครับ
ครับถ้าใครคนหนึ่งแย่เราต้องช่วยกันผุดขึ้นมาครับ
ผม
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม ครับชอบไหมครับ
โอ้ แต่ซีนเมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะมีแบบสะใจมากกว่านี้มีซีนอื่นที่สะใจมากกว่านี้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ ซึ่งซีนที่สะใจมากกว่านี้เนี่ยผมพูดเลยทุกคนขำหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ย
มันออกรถเกินออกรถ
ผมแค่อ้าปากแล้วยิ้มออกเห็นฟันหมดแล้ว ใช่ คือมันมีซีนที่สะใจกว่านี้แต่มันยังพูดไม่ได้อะดิ
ไอ้ เก็บไว้ก่อนได้ไหม
โอ้
เก็บไว้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งย้อนกลับไปดูนะ
กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว ฮะ
ยังไม่2 ทุ่มยังไม่2 ทุ่ม
สองทุ่ม ฮะ
ฮะ
สองทุ่ม53
ทุ่ม
หนึ่งทุ่ม53
1 ทุ่มทุ่ม 53
อ๋อพกนาฬิกามาทำไมไม่บอกล่ะ
ดูอยู่ตรงนี้
โอ้
ก่อนที่จะย้อนกลับไปดูผมมีโชว์พิเศษไว้ให้แม่ๆได้รับชม
ใช่ เราจะต้อง เขาเรียกว่าเราจะต้องดูพร้อมไปกับคนข้างนอก
ครับผม
ได้แล้วเพราะว่าไม่ใช่หรอกพวกคุณจะไป spoil พวกเขา
อดใจรอไว้นิดนึงนะครับแม่
อดใจรออีกนิดนึงนะฮะ
นิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ ยังไงขอฝาก
หรือว่าเขาไม่อยากดูตอนนี้วะเขาอยากดูพวกเราคุยกันหรือว่าโชว์กันไปก่อน
โอ้ มีพี่ๆน้องๆรออยู่ข้างหลังเต็มเลยครับเต็มเลยครับ ยังไง
ครับ
ไปดูโชว์ถัดไปนะครับ
ใช่แล้วครับไปดูโชว์กันต่อนะครับ